โดยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยที่เราทำมาตั้งแต่วันที่เรามาถึงวันแรกนะวันที่ 30 เนี่ยมีคนไข้ทั้งหมดประมาณ 420 คนนะครับ เป็นคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ใหญ่นะครับ ประมาณ 60 ถึง 65% นะที่เหลือเป็นเด็กนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ โรคส่วนใหญ่เนี่ยในช่วงวันแรกเนี่ยจะเป็น trauma สักประมาณ 60% แล้วก็ non-trauma 40% นะครับ แต่ในวันที่ 2 ที่ 3 เนี่ยคือจำนวน non-trauma เริ่มเยอะขึ้นนะครับ
นายแพทย์ชาติชายคล้ายสุบรรณผู้ประสานงานทีมแพทย์สนามฉุกเฉินในภาวะภัยพิบัติหรือเมิร์ดเปิดเผยความคืบหน้าการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาลว่าทางทีมเมิร์ดได้ลงพื้นที่ในเมืองสัปปาละพบข้อจำกัดในการเข้าช่วยเหลือคือเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนหุบเขามีประชากรที่อาศัยบนเขา 60 หมู่บ้านภูมิประเทศเป็นหุบเขาทำให้แพทย์เข้าได้เพียงวันละ 2-3 หมู่บ้านเท่านั้นอีกหนึ่งอุปสรรคคือเรื่องภาษาเนื่องจากล่ามมีจำนวนจำกัดส่งผลให้การตรวจรักษาทำได้เพียงวันละ 200 ราย สำหรับทีมที่ 2 ที่จะเดินทางเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในประเทศเนปาลนั้นได้ประเมินจาก 2 ประเด็นหลักคือความต้องการด้านสาธารณสุขและระยะของภัยพิบัติที่มีความต้องการแตกต่างกันเนื่องจากสถานการณ์เปลี่ยนไปสู่การฟื้นฟูผู้ป่วยมีบาดแผลลดลงขณะที่พบผู้ป่วยโรคทั่วไปเพิ่มมากขึ้นความต้องการแพทย์ที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุลดลงต้องการแพทย์ด้านอื่นมากขึ้นจึงได้ทำการแบ่งภารกิจเป็น 4 กลุ่มคือบริการด้านการแพทย์ทั้งเชิงรุกการลงพื้นที่หมู่บ้านต่างๆค้นหาคนเจ็บส่วนในเชิงรับจัดตั้งโรงพยาบาลสนามขณะที่ระบบส่งต่อผู้ป่วยไปโรงพยาบาลยังมีปัญหาต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 1 ชั่วโมง และเพิ่มการดูแลด้านสุขภาพจิตของผู้ประสบภัยทั้งผู้บาดเจ็บและผู้สูญเสียเร่งดำเนินการกระตุ้นให้ชุมชนลุกขึ้นมาดูแลตัวเองให้เข้มแข็งขึ้น
เรื่องหนึ่งก็คือการไปช่วยเหลือของเราครั้งนี้นี่คงช่วยได้ไม่ตลอดไปอะ สุดท้ายก็ต้องถอนตัวขึ้นมาเราก็ต้องคิดถึงวิธีที่กระตุ้นส่งเสริมสนับสนุนให้ระบบบริการสุขภาพ ของเนปาลซึ่งวางไว้ดีอยู่ระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ไม่พร้อมที่ให้บริการเพราะเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งก็คงจะได้รับผลกระทบ จากแผ่นดินไหวเช่นกันเราก็จะกระตุ้นให้ระบบบริการสุขภาพของเขานี่เข้มแข็งขึ้น
ด้านมหาวิทยาลัยมหิดลก็เตรียมความพร้อมในการเดินทางไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยกับทีมแพทย์ชุดที่ 2 ที่มีกำหนดเดินทางในวันที่ 7 พฤษภาคมนี้เพื่อทดแทนทีมแรกที่จะเดินทางกลับมาโดยมีทั้งแพทย์และบุคลากรด้านสาธารณสุขโดยประสานทางสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยมหิดลในประเทศเนปาลที่สามารถช่วยในเรื่องของการสื่อสารได้เป็นอย่างดี
มีอีกทีมหนึ่งซึ่งกำลัง ดำเนินการอยู่ก็คือทีมที่จะไปดูด้านน้ำอุปโภคบริโภค กับการกำจัดขยะนะครับนี่ก็ประกอบด้วยคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์แล้วก็คณะสาธารณสุขศาสตร์นะครับตรงนี้ก็จะวางแผนในการที่จะทำเครื่องผลิตน้ำซึ่งสามารถเคลื่อนย้ายได้แล้วก็เข้าไปดำเนินการตามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สำหรับการช่วยเหลือในเฟส 2 นี้นับเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ เนื่องจากเป็นช่วงของการฟื้นฟู สิ่งที่ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาสาธารณภัยด้านการแพทย์และสาธารณสุข เร่งให้ความสำคัญ คือการกระตุ้นให้ชุมชนลุกขึ้นมาดูแลตัวเอง ประสานสาธารณสุขของเนปาลและองค์การอนามัยโลก จัดทีมปฏิบัติงานให้ครอบคลุมพื้นที่ห่างไกล